สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกมหาหงส์ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ มือใหม่ทำได้นะคะ เพื่อนๆไม่ยากนะคะ พับไม่ยากนะคะ ริบบิ้นก็ใช้ไม่เยอะนะคะ แบบนี้นะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ ดูลักษณะดอกนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลย แต่วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะ ก็เลยจะมาขอฝากเพจ Facebook นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมาติดต่อกันนะเผื่อพูดคุยกันได้นะคะ ชื่อเพจนะคะ เหรียญโปรยทานราคาถูกบายป้าหมวยนะคะ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละคังค่ะ 12 มิลเบอร์ 2 กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาท ส่วนอันนี้กรรไกรซิกแซกค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 เส้นค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราขอใช้4สีเลยนะ จะได้ให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะคะ ความยาวค่ะ 40 เซนค่ะ แล้วเราจะทำการตัดปลายนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายนะสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะจับปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ แล้วทำการพับลงมานะคะ 10 เซนค่ะ ประมาณนี้นะ 10 เซนนะคะ จุดที่เราพับนะคะ กดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นฐาน4กันนะคะ เราจะวาง3เส้นไว้ก่อน ถือเส้นที่1ไว้ค่ะ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้นะ เส้นที่2ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ คล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลย เส้นที่4ค่ะ เราจะสอดนะคะ เข้าช่องของเส้นที่1ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่3วกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4นะคะ กลับไปให้ชิดเลย พร้อมกับดึงเส้นที่1ตามลงมาค่ะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แล้วเราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้ง4มุมนะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อน พับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน ด้านซ้าย พับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับนะคะ เราจะมาสอดณจุดนี้นะ พับสอดนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ กดบีบได้เล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้าน เราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ อีกครั้งหนึ่งโดยใช้ทั้ง4มุมนะคะ ที่เป็นเส้นสั้นนะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนก่อนค่ะ พับล็อกเหรียญเลยนะ ตรงเนี้ยกดนิดนึง การริบบิ้นสไลด์นะคะ หมุนค่ะ พับเลยพับสอดเลยนะคะ 2 เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ กดบีบอีกนิดนึงนะ ได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราพลิกกลับด้านนะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำกลีบดอกแล้วนะคะ ให้เรานะคะ ใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ อันนี้สีแดงนะ ริบบิ้นด้านบน เราจะจับริบบิ้นลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับริบบิ้นมาทางด้านขวา ให้แนวของริบบิ้นนะคะ ขนานอยู่กับขอบนะคะ ขนานกับขอบอย่างนี้นะ ขนานกับขอบ เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะ ที่มันจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม เราจะเอานิ้วนะคะ เอาเล็บกรีดนิดนึง ให้เป็นรอยไว้นะคะ แบบนี้นะ ปลายริบบิ้นนะคะ เราจะโค้งลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาสอดด้านข้างตัวเขาเองเลยนะ ด้านข้างสีแดงของเขาเองเลยค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะ แล้วก็เราจะค่อยๆดึง ริบบิ้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดให้เป็นรอยเลยค่ะ กดให้แน่นเลยนะ ให้เขาแบนๆไปเลยนะคะ แบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ เส้นด้านบนค่ะ พับลงมาก่อนทีนึง แล้วก็จับพับไปทางด้านขวา ให้แนวริบบิ้นนะ อยู่ตามขอบเลยนะคะ แบบนี้นะ เห็นไหม เสมอขอบเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสมอขอบนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เล็บหรือใช้นิ้วนะคะ กรีดให้เป็นรอยสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ เอาปลายนะคะ โค้งลงด้านล่าง แล้วก็มาสอดด้านข้างตัวเขาเองค่ะ แล้วค่อยๆดึงนะคะ เสร็จดึงเสร็จแล้วเรากดเลยค่ะ ให้แบนเลยนะ แบบนี้นะคะ กลีบที่2แล้วนะกลีบที่3ค่ะ ริบบิ้นด้านบน จับพับลงมา เสร็จแล้วจับบิดไปทางด้านขวา แล้วก็เอาเล็บกรีดให้เป็นรอยสามเหลี่ยมนิดนึง ก็จะได้แบบนี้นะ ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างนะคะ โค้งลงด้านล่างแล้วก็มาสอดด้านข้างตัวเขาเองค่ะ แล้วค่อยๆดึงนะคะ กดบีบเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เส้นสีแดงเราจะมาเก็บพับไว้ก่อนนะเราจะใช้เส้นสีขาวนะคะ จับริบบิ้นพับลงมาค่ะ เสร็จแล้วก็จับพลิกไปทางด้านขวากรีดให้เป็นรอยเลยค่ะแบบนี้นะ ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วก็มาสอดด้านข้างค่ะ ค่อยๆดึงนะคะเสร็จแล้วกดให้แบนเลยค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำตรงกลางนะคะ ตรงกลางที่เป็นแหลมๆตรงเนี้ย ของดอกไม้นะคะ ให้เรานะคะถือลักษณะนี้นะนิ้วนางนิ้วก้อยลองตรงช่วงที่เป็นฐานนะคะฐานอยู่ตรงนี้นะคะลองช่วงที่เป็นฐาน นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราจะจับลักษณะอย่างนี้ไว้นะคะเราจะจับอย่างนี้ไว้ลักษณะแบบนี้นะเราจะจับท่านี้ไว้นะ ให้เรา เดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะคะว่าเราจะจับริบบิ้นยกขึ้นนะคะโดยเริ่มจากทางด้านซ้ายนะคะเป็นเส้นที่1ด้านล่างเส้นสีเขียวนะคะเป็นเส้นที่2สีน้ำเงินด้านขวานะคะเป็นเส้นที่3แล้วก็ด้านบนนะคะเป็นเส้นที่4นะคะเราจะจับไล่เรียงลำดับนะคะ เส้นที่1ค่ะด้านซ้ายเราจับยกอย่างนี้นะ เส้นที่2ค่ะจับมาทับเลยค่ะแบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะทับอีกทีหนึ่ง เส้นที่3แล้วนะเส้นที่4สีแดงค่ะอยู่ข้างล่างเนี่ยเราจับเบี่ยงเข้ามานิดนึงแล้วก็มาทับเป็นเส้นที่4นะคะ ตอนนี้ทั้งหมด4เส้นนะคะอยู่ด้านบนแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอามือขวานะคะมาจับตรงจุดหมุนตรงนี้แทน เราจะจับนะคะรวบๆเขานิดนึง รวบๆไว้นะเรายังแค่รวบๆไว้นะคะ เสร็จแล้วนิ้วโป้งเราจะประคองตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะตรงจุดมุมแหลมนะ เดี๋ยวเรานะคะจะหมุนนะคะหมุนมาด้านซ้ายเนี่ย3ครั้งนะคะ3ครั้งโดยที่ริบบิ้นด้านขวาที่เราถืออยู่ตรงเนี้ยเราจะแค่ถือประคองไว้นะเราไม่ต้องขยับนะเราขยับแค่มือซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมุนมาทางซ้าย3ครั้งนะคะเริ่มจากครั้งที่1นะครั้งที่1ครั้งที่1แล้วนะครั้งที่2ค่ะ ครั้งที่3ค่ะ เห็นไหม เราจะหมุนมาทาง3นี้นะ3ครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำริบบิ้นทั้งหมดไปพักไว้ที่นิ้วนางทางด้านมือซ้ายแบบนี้นะคะเราจะพักไว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบเส้นสีขาวนะคะที่เป็นเส้นด้านบนค่ะ หยิบเส้นสีขาวออกมา ให้ถือตามแนวแบบนี้นะคะ ตามแนวริบบิ้นแบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะหงายริบบิ้นค่ะ แล้วเราก็จะสอดนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะ ตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวบอกจุดสอดนิดนึง ตรงนี้มีสาม ปลายริบบิ้นนะคะแล้วก็สามเหลี่ยมที่เราทำไว้รอบแรกที่เมื่อสักครู่นี้สามเหลี่ยมเสร็จแล้วเราจะจับริบบิ้นสอดตรงๆเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นสีขาวนะคะ เราจับโค้งตามแนวก่อนนะคะตามแนวนะเสร็จแล้วเราหงายริบบิ้นแล้วสอดค่ะเนี่ยเราก็จะสอดเข้าไป ตรงช่องตรงนี้เลยนะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ เราก็จะได้เส้นที่หนึ่งออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะจับริบบิ้นนะคะ ทั้งริบบิ้นเราจับอย่างนี้นะเราจับพร้อมกับไอ้ตรงปลายแหลมๆตรงเนี้ยสีน้ำเงินเราจับ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หมุนมาทางขวาทีหนึ่ง แบบนี้นะ จับหมดเลยหมุนมาทางขวาทีหนึ่งแล้วก็เอาริบบิ้นไปฝากไว้ที่เดิม นำริบบิ้นสีเขียวนะคะที่เป็นด้านบนค่ะ จับโค้งตามแนวค่ะ แล้วหงายริบบิ้นแล้วก็นำมาสอดนะคะ ตรงนี้นะ แล้วดึงค่ะ เส้นที่สองแล้วนะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นค่ะ จับไว้อย่างนี้นะ แล้วก็หมุนมาทางขวาทีนึง เอาริบบิ้นไว้ที่เดิมค่ะ แล้วก็นำริบบิ้นสีน้ำเงิน จับโค้งมาตามแนวค่ะโค้งตามแนวนะ แล้วหงายริบบิ้นแล้วก็สอดค่ะ เส้นที่สามแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจับริบบิ้นค่ะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็หมุนมาทางขวาทีนึง แบบนี้นะ เสร็จแล้ว นำริบบิ้นนะคะโค้งตามแนวแล้วก็หงายริบบิ้นแล้วก็สอดค่ะ เราก็จะได้นะคะริบบิ้นทั้ง4เส้นแล้วนะคะแต่นี้ให้เราดูว่าเส้นไหนที่เรายังดึงไม่กระชับเราสามารถดึงได้อีกนิดนึงนะดึงให้กระชับนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ด้านบนค่ะเส้นสีขาวก่อนนะ เราจะใช้ด้านบนจับริบบิ้นนะคะพลิกไปทางด้านหลังค่ะแบบนี้นะ จับริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลังแล้วอ้อมเข้ามาด้านหน้า ก็จะเกิดลักษณะปลายสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะคะเส้นสีขาวนะตอนนี้เราจับอยู่นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะโค้ง ปลายริบบิ้นเราจะพับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดจุดเดิมเลยค่ะสอดเข้าไปจุดเดิมดันเข้าไปจุดเดิมเลยนะ ตรงนี้นะเราจะดันเข้าระหว่างตรงนี้นะคะเห็นไหม ค่อยๆดันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เสร็จแล้วพอดึงใกล้เสร็จเราจะกระดกริบบิ้นตรงสีขาวเนี้ยกระดกนิดนึงแล้วก็ดึงนะคะนิดนึงนะคะแบบนี้นะ กลีบต่อไปค่ะ ริบบิ้นด้านบนสีแดงจับมาทางซ้ายแล้ววนมาทางขวา นิ้วชี้นิ้วโป้งประคองไว้ได้นะคะ ปลายริบบิ้นเราพับมาด้านหน้า เดี๋ยวนะปลายริบบิ้นเราพับมาทางด้านหน้า แล้วก็สอดค่ะตรงนี้ค่ะสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ดันเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาด้านล่าง ดึงใกล้เสร็จแล้วตรงปลายสามเหลี่ยมสีแดงนี้นะคะกระดกนิดนึงแล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะ หมุนค่ะ ริบบิ้นเส้นสีน้ำเงินนะคะด้านบนนะจับหมุนไปด้านหลังวนมาทางด้านหน้า ปลายริบบิ้นนะคะพับมาทางด้านหน้าค่ะ แล้วสอดค่ะ อันนี้เส้นที่3นี่นะคะเวลาสอดต้องระวังนิดนึงให้กระดกกลีบสีขาวด้านล่างขึ้นนิดนึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวริบบิ้นมันจะมุดเข้าไปข้างในนะคะ กระดกเขานิดนึงได้ จะออกมาเป็นแบบนี้นะเส้นที่3แล้วนะคะ หมุนค่ะ ริบบิ้นด้านบน จับหมุนมาด้านหลังแล้ววนมาทางด้านหน้าแบบนี้นะ ปลายริบบิ้น ก็พลิกมาทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วสอด เส้นที่4ก็ต้องกระดกเหมือนกันนะคะไม่งั้นมันมุดเข้าไปด้านในกลีบ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ4มุมแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้ริบบิ้นด้านบนก่อนนะเราจะใช้ริบบิ้นด้านบน จับริบบิ้นโค้งมาด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะริบบิ้นด้านบนโค้งมาด้านหน้า จุดสอดเหมือนเดิมค่ะจุดเดิมเพียงแต่ว่าตอนนี้มีเส้นสีเขียวนะคะ บังอยู่เพราะฉะนั้นเราจะกระดกเส้นสีเขียวกระดกนิดนึง แล้วสอดเข้าไปใต้เส้นสีเขียวตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะตรงๆแล้วมันก็จะเป็นจุดเดิมนะคะ สอดเข้าไปตรง ทันเข้าไปเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่าง จากสี ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ หมุนค่ะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ จับโค้งมาทางด้านหน้าแล้วสอดอันนี้ก็จะเป็นใต้เส้นสีขาวนะคะ แล้วค่อยๆดึง เส้นที่สองแล้วนะโค้ง เส้นต่อไปค่ะ จับแล้วก็โค้งลงนะคะแล้วก็สอดอันนี้จะเป็นหลังสีแดง แล้วค่อยๆดึงค่ะ สุดท้ายนะคะเส้นสีขาวนะ ใต้เส้นสีน้ำเงินนะคะเวลาสอด ก็จะได้นะคะตอนนี้เราก็จะได้นะคะออกมาแบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะคะ ตัดปลาย ริบบิ้นนะคะกันนะคะ ให้เราตัดอย่างนี้เลยค่ะตัดปลายริบบิ้นนะ ให้ประมาณออกมาประมาณเกือบเซนนะคะ เราก็จะได้นะคะเห็นไหมเหรียญโปรยทานนะคะมหาหงส์นะคะดอกมหาหงส์นะ สวยงามนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ